จั่วเข้าไปเลยเหรอ
ได้พี่
เอาละครับมาดูพี่บอยนะฮะ
แดกแม่งขั้วสิบแปดค่าเลยมังกรยกมาเลย
โอ้มังกรสยบมาร
โอ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
มือนั่งคุ้มได้ไงเดี๋ยวมันพุ่งเข้ามาแล้วทำไงพี่
เออจริง
แดกมันไม่ได้
แพ้ด้วย
ทีเดียวคุยสามบ้านแปดบ้านเลย
อ่ะพี่แดกลุกไปหวานหวานพี่บอยเราเพื่อนกันไหมพี่
แม่เพื่อนเหรอเพื่อนเหรออ๋อมึงทำอย่างนี้บอกเพื่อน
ฮะ บอยท่าประจัน ไม่ได้เราพลาดโอกาสไม่ได้เลย พลาดแล้วเขาล่อเราเลยมันหนุนคนเลย นี่อย่างเดียวกินลุก ของพี่พี่กินลุกอีกทีอาจจะเสมอได้ต้องวัดแต้มเนี่ยงั้นพี่แพ้แล้ว
อืม
อืมพี่เอกมีน้ำใจบอกแต้มให้ด้วย
ถูกเวลาเราก็พูด เราบอกเขาสอน
ต้องบอกสอนเขาด้วย
อืม
สอนเขาให้เขาฉลาดขึ้น
ไม่ใช่เออพี่จะแดกอย่างเดียวเลยแต้มไม่
อืม
ความเข้าใจ
สอน
เออมีความเข้าใจพี่บอยบอกพี่เอกมีความเข้าใจ